ไก่อบโอ่ง แม่มาผมสิ นี่พี่น้องมักเรียบร้อยแล้วผมสิยืดผมสิยืดให้มัน ผมสิยืด <laughs> ผมสิยืดให้มันอันนี้มา บ่สุกจังไดเอาใส่ไฟปานนี้
ดังบ่จักเอ็ด
ฮะ
ดังบ่จัก
บ่ดังก็บ่สุกแล้วดังบ่แห้ง
เปิดร้านขายไก่อบโอ่งบ่จัก
โอ้เฮ็ดจังไดวะ มันจังสิยืดออกจากกันแบบ
ปีกมันคือเก่าตัวเงาปีกกันนี่
เนี่ยบอก
อ่าแล้วก็มัด เออหั่นแล้วเฮ็ดคือเบานี่แหละ
ดื้อดื้อดื้อดึง
อ่า ไปปล่อยบาดเอาเอากัด กัดมาปล่อยเบา แมน
พี่น้องมานำมานำมานำมาพี่ หอยพี่องค์ นี่หอยไปแล้วสองตัว ครับ นี่ ครับ
ฮะ
หอย เหลือมันเหลือพื้นที่บ่หลายด้วยนี่ในการหอย แน่ เหลือตัวหนึ่ง โอเค
แต่อย่าจับเลยลูกมันร้อนโอ่งมันร้อนลูก
หนึ่งตัวนาทีซุกแหละครับ เดี๋ยวไปซับเดี๋ยวไปซับว่าเป็นจางได้ โอเค มันสุกแล้วอ้าว
เป็นสีเป็นได้กินได้เลยเหรอเนาะ
นี่ละน้อยสุด นี่ละน้อยสุด
ไปเอามาจ้ะ
มันบ่ทันสุก
เนี่ย ไปเอามาใหม่
เออจักหน่อยถ่าจักหน่อย สุกแล้วเนาะ
อืม เป็นไรเนาะนะคะเนาะ อืม
ไว้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ทันสุกปานใดนี่
เออทำงานบ่เป็นหยัง
อือน้อง ไก่บาบ แบบ